ท่านประธานคะ เราได้ล่อคุณผู้หญิงมาที่ตลาดสดที่ถูกที่สุดแล้วค่ะ
น้อยแค่นี้ไม่พอกินหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกแพทก็กินเยอะๆสิ เดี๋ยวแอร์จะกินน้อยๆเอง ถือซะว่าเป็นการลดน้ำหนักไปด้วยไง
ท่านประธานเทนครับ คุณผู้หญิงกับแฟนของเขาเนี่ยได้เข้าบริษัท JTP แล้วนะครับ และอีกอย่างเนี่ย คุณพ่อของคุณได้ฝากมาบอกว่าให้ดูแลพวกเขาด้วยครับ
งี่เง่า
คุณผู้หญิงจะสั่งอาหาร รีบส่งคูปองส่วนลดที่ลดเยอะที่สุดให้คุณผู้หญิงด้วยนะ เร็วๆ
แพทริก ดูดิ ถ้าสั่งอาหารแพ็คคู่แล้วใช้คูปองอ่ะ มันจะลดเหลือแค่75 บาทเองอ่ะ
โอ้โห แพ็คคู่ราคา75 บาท ประหยัดสุดๆเลย
แต่ว่า แอร์ดันเผลอไปส่งที่บ้านนะดิ
พอ เงียบปากไปเลยไป ซื่อบื้อว่ะ
เฮ้ยไอ้แพท กูถามมึงจริงเหรอวะ มึงจะทนกับเมียมึงอีกนานแค่ไหนวะ ฮะ ถ้าเป็นกูนะ หาเมียใหม่ไปแล้ว
กูอยากเลิกกับมันมาตั้งนานแล้ว โคตรจนเลย แถมติดดินอีกต่างหาก
โอ้ อุ้ยผู้จัดการสวัสดีครับ ไอ้แพทเนี่ยคุณไหนผู้จัดการเรานะเว้ย ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมได้ข่าวว่าโสดด้วยนะเว้ย เออ
โสดงั้นเหรอ สวัสดีครับผู้จัดการ ผมเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่นะครับ ชื่อแพทริกครับ
วันนี้พวกคุณสองคนช่วยออกแบบโครงการไลฟ์สดให้ฉันหน่อยสิ ส่งพรุ่งนี้นะ แล้วก็ช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงทดลองงาน ยังไงใส่ใจกับงานหน่อยนะ
ได้ครับ
แพทริก แต่วันนี้มันเป็นวันครบรอบของเราสองคนนะถ้างั้นก็อดฉลองเลยดิ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแอร์ นี่ไง ลิปสติกเนี่ยตั้ง1,000เลยนะ ผมซื้อมาให้คุณ
จริงเหรอ อุ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะที่รัก
แอร์ คือวันนี้ พ่อผมไม่สบายอ่ะ ผมต้องรีบไปหาพ่ออ่ะ วันนี้ผมคงไม่ได้อยู่ฉลองกับคุณแล้วอะ แล้วก็ โครงการนี้ คุณทำให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ เดี๋ยวแอร์ทำให้
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
อืม
ที่รัก ถ้างั้นวันนี้ ผมไปนอนบ้านคุณนะ
ได้ข่าวมาว่า คุณโยนโครงการให้แอร์ทำงั้นเหรอ
ใช่ แล้วพอโครงการเสร็จ ผมก็จะเตะมันออก แล้วผมก็จะได้เลื่อนเป็นพนักงานประจำไง
คุณนี่ฉลาดจังเลยนะคะ
ไอ้โง่เฮ้ย แกก็คู่ควรกับลิฟต์แค่1,000เดียวเท่านั้นแหละ รอประธานเทนประกาศผลมาก่อนเถอะ
โครงการที่เราจะมาเป็นต้นแบบในรอบนี้ก็คือ ของคุณแอร์ครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานดูผิดหรือเปล่าครับโครงการนี้มันเป็นของผมนะครับผมชื่อแพทริกครับ
นี่คุณกำลังตั้งคำถามกับผมเหรอ รายชื่อในผู้จัดการเป็นคนให้ผมมา
คุณคิดว่าฉันโง่จริงๆเหรอ ต้องมาเรียนเอกสารตอนนี้ด้วยวะเนี่ย
ได้ข่าวว่าคุณโยนโครงการให้แอร์ทำงั้นเหรอ
ใช่แล้วพอโครงการเสร็จผมก็จะเตะมันออกแล้วผมก็จะได้เลื่อนเป็นพนักงานประจำไง
ตั้งแต่แพทริกเข้ามาบริษัท JTP ก็เปลี่ยนไปคนละคนเลย แต่ถ้ายังไม่เชื่อเนี่ยลองเปิดโครงการดูก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
คุณโดนฉันเคลียร์ทิ้งแล้วแหละ
แอร์ ไหนคุณสัญญากับผมไง ว่าผมจะได้เป็นพนักงานประจำอ่ะแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันไงทำไมคุณ
เราเคยอยู่ด้วยกันด้วยเหรอคะ ขอโทษนะคะ ฉันแค่เล่นๆไปงั้นนะคะ คุณแอร์เนี่ยมีความรับผิดชอบในการทำงาน เพราะฉะนั้นฉันเลือกเขาค่ะ
ใช่ ท่านประธานครับ อย่าเพิ่งโดนผู้หญิงสองคนนี้หลอกนะครับ แอร์มันเข้ามาทำงานที่นี่ได้เพราะผมนะครับ
แต่ว่าผมไม่ถามฝ่าย HR แล้วนะ ที่คุณได้เข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยเพราะว่าคุณแอร์เขาขอโอกาสให้คุณเข้ามาทดลองงาน
เป็นไปได้ไง ท่านประธานครับฟังผมอธิบายก่อนครับท่านประธาน
ไม่มีอะไรต้องอธิบาย เนรคุณไม่บริสุทธิ์ใจ บริษัท JDP ของเราไม่ต้องการพนักงานแบบคุณเก็บข้าวของคุณแล้วก็ใส่หัวจากบริษัทผมไปได้นะ
โอ้ย
ขอแสดงความยินดีนะครับคุณแอร์พรุ่งนี้เตรียมเอกสารไปฝ่ายบุคคลเพื่อที่จะเป็นพนักงานประจำได้
ท่านประธานคะ คุณผู้หญิงได้เป็นพนักงานประจำบริษัทแล้วนะคะ ส่วนผู้ชายคนนั้นน่ะ คุณผู้หญิงทิ้งไปแล้วค่ะ